เห็นไหมทุกคนจำต้าได้หรือเปล่า ใส่กระโปรงใช่ไหมหวาน
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนต้าใส่กระโปรงสีชมพู ทุกคนเห็นไหมกำลังเดินมา ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเร็วกล้องอยู่นี่
stop ลบ
เหลียว เหลียว ทำไมเหลียวอยู่นู้นเหลียวมานี่ดิลูก
มันมีคนอยู่
เหลียวน่าจะกำลังคุยกันกับมาดามอยู่นะคะทุกคน
คุยกับน้องชายอยู่เจอน้องชายในรอบ
รองเท้าอุ้ยรองเท้าที่แพนด้าซื้อให้หรือเปล่า ไปเร็ว เหนื่อยไหม ไปเร็ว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 ทุกคนทุกคนฝากแคปหน้าจอให้หน่อย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
อย่าร้องไห้
คิดถึงมากเลย
เก่งมากเลยนะ
สู้ๆนะ
สู้นะ
เต็มที่
เก่ง
ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ดูแลตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
แล้วฉันก็ร้องตามน้อง